นะครับ จะเป็นการ หันหลัง dunk นะครับ ก็เท่มากๆเลยนะครับ ก็ดูอีกครั้งนะครับนี่ครับ หันหลัง dunk นะครับ ก็เท่แบบพอก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่ใน เกม SLAMDUNK Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมมาอยู่ในเซิร์ฟไต้หวันนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครตัวนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวมาก่อน นี่ครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรก็ มันอยู่ทีมไคนันนะครับ ก็ เบอร์ 10ซะด้วยก็เดี๋ยวไปดู skill มันเลยนะครับ ก็ เรามาดูในส่วนของ Ultimate Skill ดีกว่า ก็ดูเลยนะครับ จะเป็นการ หันหลัง dunk นะครับ ก็เท่มากๆเลยนะครับ ก็ดูอีกครั้งนะครับนี่ครับ หันหลัง dunk นะครับ ก็เท่แบบพอสมควรนะอันนี้ก็เป็น การกระโดดบล็อกนะครับ เป็นการบล็อกธรรมดานะครับ กระโดดบล็อกเฉยๆนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นการ ล็อกหลบนะครับ จะเป็นการยึกถอยหลังกลับ แล้วก็ ล็อกไปด้านข้างนะครับ แบบหลบไปด้านข้างนะครับ ก็ ดู skill ต่อไปครับ skill ที่ 4 นะครับ ก็อันนี้จะเป็นการรับบอลจากเพื่อน แล้วก็ lay up เร็วๆเลยนะครับ ก็ skill ต่อไปก็จะเป็นการ กระโดด dunk ด้านข้างนะครับ ก็ dunk ไปด้านข้าง ให้ศัตรูมันจับทางยากนะครับ ก็ ส่วนนี้ก็เป็นการกระโดดครับ กระโดดเหมือนลิงเลยครับ ก็ที่ในเกมเขาเรียกว่าลิงป่านะครับ เอ้ยในหนัง ในอนิเมะเขาเรียกว่าลิงป่ากันนะครับ ก็ rune ผมยังไม่รู้ว่ามันใช้ rune อะไรก็เดี๋ยวไปดูกันนะ ผมเพิ่ง โหลดมาเล่นได้ไม่นานเองนะครับ ก็ผมเพิ่งเวล 6 เองนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามัน อะไรยังไงครับ ก็เดี๋ยวไปดู พรสวรรค์ผมยังไม่เปิดเลยนะครับ ก็ทำได้แค่ดูตัวคร่าวๆเองนะครับ ก็ไปดู skin กันเลยนะครับ skin ก็มีเสื้อสีขาวเสื้อสีดำครับเป็นของไคนันนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเสื้อสีเหลืองครับ ฝึกซ้อมสีเหลืองนะส่วนนี้ก็เป็นเสื้อ กันหนาวของไคนันนะครับ ผมก็ ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้ผมมารีวิวแค่สั้นๆนะครับผม ก็ถ้า อยากให้ ทำตัวไหนผมก็จะมาทำให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเวลาไปเล่นนะครับผม เล่นให้ช่ำก่อนนะครับ ก็ผมจะเล่นให้เลเวลเยอะๆนะครับ จะได้มา รับตัวละครตัวนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวขอเวลาไปเล่นก่อนนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยครับ ก็ผมว่าน่าจะไม่มีใครชอบครับ เพราะว่ามันสั้นชิบหายเลยนะครับ ก็ วันนี้ก็ลาไปแล้วนะครับ ก็สวัสดีครับผม